ไม่ถึง3 นาทีได้เป็นแชมป์รู้สึกไง
เพราะชิงมา4-5 ครั้งไม่เคยได้ครับ
ชิงมาเหมือนกัน5 ครั้งไหม
ใช่ครับ
นี่คือครั้งที่
อันที่5
ครั้งที่6
อันที่6โอ้โห
ชิง5 ครั้งไม่เคยได้เลย
ครับ
ท้อไหมเนี่ยท้อไหม
อ๋อ
รอได้แต่วันนี้
โอ้ชิงจะท้อนะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ออกแรงมาเยอะเลย
ตั้งใจ ไม่ลบคำสาปแบบ
ลบ
บางคนเขาว่าไม่มีวาสนาบ้าง
อ๋อโอ้วันนี้ทำสำเร็จนะไอ้จังหวะไหนขอโทษนะจังหวะที่ปล่อยออกไปมันยังไงเนี่ยมันปล่อยยังไงมันไง
ก็ปลดล็อกตัวเองได้ละ
จังหวะพี่ให้แลกศอก
แรกสองไม่ของเข้ามาไงน้ำพองน้อยเข้าไปไง
ศอกครับ เขาเป็น มวยอาวุธไม่ค่อยหนักครับเขาแลกเลยครับ
แล้วเราปล่อยออกมาไงศอกไหนศอกไหน
กะ วานหัวครับ
ฟันยังไงฟันยังไงฟันอีกทีที่ฟันยังไงฟันพี่มาฟันยังไง
<laughs>
โอ้ย โอ้เดี๋ยวโอ้แค่เสียวแค่เสียวเสียวเสียวเลยโอ้โหเต็มเลย
คิดว่าถ้าเกิดไม่น้องนี่เกมยาวเป็นไง
ก็สู้วงในกันครับ
โอ้สู้วงในกันนะ
สู้ข้างใน วันนี้มีอาชีพอะไร
กะว่าจะเดินเบียดเบียดเบียดให้เขาหมดยุบไปปลายเราก็ขยม
อ๋อนี่คือแผนใช่ไหม
แต่ละเขาพลาดกัน
ศอกนี่คือแผนไหมศอกนี่
คือ
ศอกก็คือแผน
เดิน 1 2นี่คือเตะขาต่อยหมัด
นี่ครับเอ้าแล้วศอกมาไงอ่ะ
ดูแผน
มันไม่อยู่ในแผนนะสองยกแรกเนี่ย
ในแผน
ศอก โอ้ นี่นะแชมป์เส้นแรกของน้องนะ
ครับ
เอานี่ให้
นี่อาชีพอะไร
อาชีพเท่าไหร่
อาทิตย์40,000ครับ
40,000 บาทใช่ไหมฮะ
40,000นะ 40,000นะ
เข็มขัดเนี่ยเอาให้เอามาไปใครบ้างเนี่ยเอาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอา
ให้พี่ฟอนแล้วก็พี่หนุ่มแล้วก็เสียเดียดตอนนี้
ให้ใครอีกให้ใครอีก
พี่คอย ให้พวก
พ่อแม่เหรอพ่อแม่เราอ่ะ
พ่อแม่ครับแล้วก็ชาวบนและทีมงานพยัคฆ์แดนเหนือ
พ่อแม่ โอ้ยให้ทุกคนเลยให้ทุกคนเลยนะโอ้อายุเท่าไหร่อายุ
ก็ถือว่า วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคนครับ
จังหวัดไหนเนี่ย อยู่บนพูดอีสานได้ไหมบอกละ
ได้ครับ
บอกได้เนาะเอาบอกพี่น้อง
ไฟหน้าเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งไฟหน้าเนี่ยจะขอทางน้าหมายนะครับ
ไปได้ไงฮะ ครับ
ให้มีโอกาสได้ต่อยวัน เพราะมันเป็นฝันของเขาเลยที่อยากจะโกอินเตอร์มั่งอยากจะพิสูจน์ตัวเองมั่งในแบบฉบับที่
ครับครับ
มวยไทยทุกคนมีความหวังว่าอยากจะไปวันอยากมีค่าตัวเป็น10
โอ้
10 ล้านเหมือนรถถัง
น้ำหนักอะไรพี่
ทุกคนอยากจะมีอย่างนั้นเราไม่ต้อง10
ครับ
ล้านก็ได้เราเอาแค่
เอา9 ล้านพอ
ล้านเดียวเราก็ไปแล้วนะครับเราอยากจะเป็นอย่างนี้
น้ำหนักอะพี่ถ้าเกาวันน้ำหนัก
น้ำหนักก็แล้วแต่พิกัดตามน้าหมายหยิบสมควรได้เลยครับ
แต่ดูวันฟอร์มผ่านมาเนี่ยไปได้นะ เอายังไม่เคยไปเหรอ
รว
ฮะ
มมันนอกน็อก9ไฟครับ
น็อกก็ไฟติดแล้ว
ใน9ไฟนี่คือน็อกหมดแล้วก็แพ้น็อก
โอ้โหแล้วไปวันนี้เรามั่นใจไงเอา
คิดว่าผมน่าจะทำได้ครับ
ทำได้นะ
เชื่อมั่นหมัดกับศอกผม
โอ้โห ชกแบบชนะน็อก9ไฟต์อ่ะ8ไฟต์อ่ะไปได้สบายเลย
ครับรวมมันนอกครับตั้งแต่แพ้ยอดดวงใจก็ไปต่อยมันนอกชนะน็อก
บอก กระซิบบอกโปรโมเตอร์สมัยหน่อยเอาบอกหน่อยเอาบอกหน่อยเอา
นี้
บอกหน่อย
แล้วก็ข
ขอแล้วขอไปวันอ่ะ
อหน้าไม้ขอโอกาสให้ผมได้ไปต่อยวันครับ สัญญาถ้าผมได้ไปต่อยวันผมจะไม่ทำให้น้าหมายผิดหวัง
โอเค
ไม่ทำให้น้าหมายเสียชื่อ
เอาละครับเชื่อว่าเสียสมัยดูอยู่
เชื่อว่าน้องทำได้น้องมั่นใจมากนะครับผม
ขอหน่อยยืน